รอยสักด้วย Picosecond Laser สวัสดีครับหมอรุจครับ วันนี้หมอมีเทคนิคในการลบรอยสักที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือการใช้เลเซอร์โดยเฉพาะ Picosecond Laser มาฝากกันครับผมรอยสักเนี่ย เป็นปัญหาที่ต้องรักถ้าเกิดคนที่จะลบเนี่ยต้องตั้งใจจริงนะครับเพราะว่าเอ่อต้องใช้เวลาหลายครั้งเลยนะครับการรักษาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นพวกใช้กรด หรือว่าใช้ dermabrasion กรอออกอันนี้นะครับปัจจุบันนี้ไม่เป็นที่นิยมแล้วเพราะว่าทำให้เกิดแผลเป็นแล้วก็แผลไม่สวยมากๆเลยนะครับผมปัจจุบันเนี่ยการใช้เลเซอร์เนี่ยก็คือเป็นการรักษาหลักเลยพวกสมัยก่อนก็จะเป็นพวก Q-switch เอ็น ดี แยก นะครับปัจจุบันก็จะเป็นกลุ่มของ Picosecond Laser ซึ่งมี pulse width หรือการปล่อยพลังงานลงไปในช่วงที่สั้นมากดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เม็ดสีเนี่ยแตกตัวได้ดีนะครับผมการรักษา รอยสักเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง หนึ่ง ชนิดของรอยสักนะครับว่าเป็น professional tattoo หรือว่าเป็น amateur tattoo professional tattoo คือจะมีหลายๆสีเม็ดสีลงหลายๆชั้นนะครับอันนี้ก็จะยากกว่า สอง ชนิดของสีนะครับถ้าเป็นสีเดียวก็จะง่ายกว่าหลายสีสีดำน้ำเงินน้ำตาลเนี่ยก็จะง่ายกว่าพวกสีเนื้อสีชมพูสีส้มนะครับผมสี่คือการไปสักทับนะครับผมถ้าไปสักทับมาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นพวกสีเนื้อสีน้ำตาลจะเกิดเขาเรียกว่า paradoxical hyperpigmentation คือธาตุเหล็กที่อยู่ในเม็ดสีสีเนื้อนะครับมันจะเปลี่ยนไอออนนะครับจะทำให้จากสี ที่เป็นสีเนื้อจะกลายเป็นสีดำดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปรักษาต่อนะครับเหมือนกับว่าต้องรักษาจำนวนครั้งเพิ่มขึ้นนะครับผมอนอกจากนี้เนี่ยก็คือสีผิวของคนไข้ถ้าเป็นสีผิวเข้มเนี่ยก็อาจจะต้องใช้จำนวนครั้งในการรักษามากขึ้น รักษากี่ครั้งนะครับการรักษาเนี่ยปกติเนี่ยจะต้องรักษาถ้าเป็นสีดำอย่างเดียวนะครับ ที่เป็นแบบ amateur คือแบบว่าสักแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ประมาณแปดครั้งนะครับอย่างน้อยนะจากการวิจัยแต่ถ้าเป็นหลายๆสีเนี่ยที่แบบว่าเป็นสักเยอะๆเลยเนี่ยนะครับอาจจะต้องรักษากันเป็นปีเลยนะครับจะต้องสิบสองครั้งสิบห้าครั้งขึ้นไปแล้วบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ว่าเกลี้ยงซะทีเดียวด้วยโดยเฉพาะพวกสีแดงสีส้มสีฟ้านะครับผมดังนั้นเนี่ยการบ่อยแค่ไหนลบรอยสักเนี่ยอาจจะทำที่เดือนครึ่งถึงสองเดือนหลังทำจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดจะมีตัวยาให้ทานะครับที่สำคัญคือ การลบรอยสักนี้อย่าไปห้ามที่หมอไม่แนะนำเลยคือหนึ่ง การใช้วิธี แต้มกรดนะครับก็จะกลายเป็นแผลเป็นเละเลยนะครับผมแล้วต่อมารักษาแผลเป็นยากกว่าอีกสองคือการสักทับนะครับสักทับเนี่ย ถ้าเกิดเรามาทำเลเซอร์เนี่ยจะกลายเป็นว่าต้องรักษายาวขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ